การฝึก coding โดยใช้แก้วกัน ใช้ยังไงได้บ้างนะ เดี๋ยววันนี้ใช้แก้วที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแก้วแบบที่เป็นเหมือนกับเกมก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะหาแก้วแบบนั้นได้ที่ไหน สมมุติผมมีตัวอย่างแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ให้เรานะ มีกระดาษมาปากกา แล้วก็แก้วจำนวนเท่ากับตัวต้นแบบอีกอันหนึ่งนะครับ แก้วที่เอามาให้เรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษให้จะได้เห็นง่ายๆนะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่วางแก้วนะครับผมจะขีดไว้ที่0นะ แล้วก็ อันนี้อาจจะให้มันอยู่ใกล้ๆกันหน่อยปึ๊บ ปากกาดีดี1นะครับ อันนี้นะคือ1ตัวนี้จะเป็น2นะครับส่วนสุดท้ายเป็น3อันนี้ขีดเพื่อให้เห็นนะ ตอนเล่นจริงถ้าเกิดคล่องแล้วอาจจะไม่ต้องขีดก็ได้ เราจะมีกระดาษอีกอันนึงนะครับสำหรับเขียนคำสั่งนะคำสั่งเป็นยังไงอ่ะคำสั่งของเรานะครับ จะมีแค่ ยกขึ้นนะนี่จาก0นะครับยกขึ้น ไปทางขวา1ก็จะมาที่1ไปทางขวาอีก1ก็จะมาที่2นะครับ แล้วก็ถ้าจะวางตรงนี้เลยก็ลงนะครับ เราจะใช้ลูกศรนะแทนการบอกเอากลับมาก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเขียนคำสั่งกันดูนะ เดี๋ยวผมเขียนเป็นแก้วใบที่1ก่อนนะครับ แก้วใบที่1นะ แก้วใบที่1ผมอยากให้วางตรงนี้ ผมก็ต้องเขียนคำสั่ง ต้องยกขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับยกลูกศรมา1ปุ๊บ แล้วก็ต้องมาทางขวา1เพราะฉะนั้นก็ถัดมาก็เป็นลูกศรไปทางขวานะ1ปุ๊บ สุดท้ายวางลงครับ ได้อันหนึ่งละ แก้วใบที่2นะ ก็ยกขึ้นเหมือนเดิมก่อน ยกขึ้นเสร็จก็ไปทางขวา1ก็จะอยู่ข้างบนอันนี้ละ เพราะฉะนั้นเราต้องไปอีก1แล้วค่อยวางได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมาทำฐานก่อนใช่ไหมครับ ก็อันที่2มาอีกทีนึงแล้วค่อยวางลงอันสุดท้ายนะครับ3ก็ยกขึ้น1ไปทางขวา1แล้วก็ไปทางขวา1สุดท้ายวาง ทีนี้เราก็จะได้คำสั่งในการวางแก้วแล้ว อันนี้ง่ายแล้วใช่ไหมครับ ก็ลองเป็นแบบนี้ ถ้าแบบนี้ทำยังไง เวลาพลิกแก้วเราก็ใช้เป็นวาดลูกศรเป็นแบบเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเหมือนวงกลมนะ จะเป็นแนวนี้หรือแนวนี้ก็ได้ นะ อันนี้แล้วแต่เลย แต่ให้มันเหมือนกับเป็นพลิกแก้วกลับนะครับ แล้วค่อยวาง อาจจะมีแบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดได้แล้วก็อาจจะสลับอย่างนี้ก็ได้ครับ สลับมาหรือแบบนี้ก็ได้ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดยากขึ้นอีกก็เพิ่มจำนวนแก้วครับ เพิ่มจำนวนแก้วใช่ไหม แล้วก็วางไป ลองไปทำกันดูครับ